เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ กินให้ถูกต้อง ข้อพระคำหลัก ปัญญาจารย์ บทที่สิบข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด โอ แผ่นดินเอ๋ย เจ้าจะเป็นสุข เมื่อกษัตริย์ของเจ้ามาจากตระกูลของขุนนาง และเจ้านายของเจ้ามีการเลี้ยงตามกาลเทศะ เพื่อจะมีกำลังวังชา มิใช่จะดื่มให้มึนเมา อ่านพระคัมภีร์ เลวีนิติ บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบสอง หนึ่ง พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า สอง จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่ถูกแยกจากบรรดาสัตว์อื่นที่อยู่ในโลก เจ้าทั้งหลายรับประทานได้คือ สาม บรรดาสัตว์ที่แยกกีบ มีกีบผ่า และเคี้ยวเอื้องด้วย เจ้ารับประทานได้ สี่ อย่างไรก็ตาม ห้ามรับประทานสัตว์ต่อไปนี้ที่เคี้ยวเอื้องหรือแยกกีบอย่างเดียวคือ อูฐ เพราะมันเคี้ยวเอื้องแต่ไม่แยกกีบ เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า ห้า ตัวกระจงผา เพราะว่ามันเคี้ยวเอื้องแต่ไม่แยกกีบ เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า หก กระต่าย เพราะว่ามันเคี้ยวเอื้องแต่ไม่แยกกีบ เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า เจ็ด หมู เพราะมันเป็นสัตว์แยกกีบและมีกีบผ่าแต่ไม่เคี้ยวเอื้อง จึงเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า แปด ห้ามรับประทานเนื้อของสัตว์เหล่านี้ และห้ามแตะต้องซากของมัน มันเป็นสิ่งที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า เก้า สัตว์เหล่านี้ที่ถูกแยกจากสัตว์ที่อยู่ในน้ำทั้งหมด เจ้ารับประทานได้ คือ ทุกสิ่งซึ่งอยู่ในน้ำซึ่งมีครีบและมีเกล็ด ไม่ว่าจะอยู่ในทะเลหรือในแม่น้ำก็ตาม เจ้ารับประทานได้ สิบ แต่ทุกสิ่งที่อยู่ในน้ำทะเลหรือแม่น้ำ ซึ่งไม่มีครีบและเกล็ด จะเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้น หรือสัตว์อื่นที่มีชีวิตในน้ำ เป็นสัตว์ที่พึงรังเกียจสำหรับเจ้า สิบเอ็ด ให้คงเป็นสัตว์ที่พึงรังเกียจสำหรับเจ้า ห้ามรับประทานเนื้อของมัน และจงรังเกียจซากของมัน สิบสอง ทุกสิ่งที่อยู่ในน้ำซึ่งไม่มีครีบและเกล็ด เป็นสิ่งพึงรังเกียจสำหรับเจ้า สิบสาม ต่อไปนี้เป็นนกซึ่งเจ้าพึงรังเกียจ ห้ามรับประทาน มันเป็นสัตว์ที่พึงรังเกียจ คือ นกอินทรี นกแร้ง นกออก สิบสี่ นกเหยี่ยวหางยาว เหยี่ยวดำตามชนิดของมัน สิบห้า นกกาทั้งหมดตามชนิดของมัน สิบหก นกกระจอกเทศ นกเค้าโมง นกนางนวล เหยี่ยวนกเขาตามชนิดของมัน สิบเจ็ด นกเค้าแมวเล็ก นกอ้ายงั่ว นกทึดทือ สิบแปด นกอีโก้ง นกกระทุง แร้งเล็ก สิบเก้า นกกระสาดำ นกกระสาตามชนิดของมัน นกหัวขวาน และค้างคาว ยี่สิบ แมลงมีปีกซึ่งคลานสี่ขา เป็นสัตว์ที่พึงรังเกียจสำหรับเจ้า ยี่สิบเอ็ด แต่ในบรรดาแมลงมีปีกที่คลานสี่ขานี้ เจ้าจะรับประทานจำพวกที่มีขาพับใช้กระโดดไปบนดินได้ ยี่สิบสอง ในจำพวกแมลงต่อไปนี้เจ้ารับประทานได้ ตั๊กแตนปาทังก้าตามชนิดของมัน จิ้งหรีดตามชนิดของมัน จักจั่นตามชนิดของมัน และตั๊กแตนตามชนิดของมัน ยี่สิบสาม แต่แมลงมีปีกอย่างอื่นซึ่งมีสี่ขา เป็นสัตว์ที่พึงรังเกียจสำหรับเจ้า ยี่สิบสี่ สิ่งต่อไปนี้ทำให้เจ้าเป็นมลทินได้ คือคนที่แตะต้องซากของมันจะเป็นมลทินไปถึงเวลาเย็น ยี่สิบห้า คนที่ถือซากสัตว์ส่วนใดๆ ไป ต้องซักเสื้อผ้าของตน และเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น ยี่สิบหก สัตว์แยกกีบแต่ไม่มีกีบผ่าไม่เคี้ยวเอื้อง เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า คนที่แตะต้องสัตว์เหล่านี้จะเป็นมลทิน ยี่สิบเจ็ด ในบรรดาสัตว์สี่เท้าทุกอย่างซึ่งเดินด้วยอุ้งเท้า เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า ผู้ที่แตะต้องซากสัตว์นี้จะต้องเป็นมลทินไปถึงเวลาเย็น ยี่สิบแปด ผู้ที่แบกซากมันไปจะต้องซักเสื้อผ้าของตน และเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น สิ่งเหล่านี้เป็นมลทินสำหรับเจ้า ยี่สิบเก้า บรรดาสัตว์เล็กที่เคลื่อนไปเป็นฝูงฝูง บนแผ่นดินชนิดต่อไปนี้ เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า คือ อีเห็น หนู ตัวเงินตัวทอง ตามชนิดของมัน สามสิบ ตุ๊กแก ตะกวด แย้ จิ้งเหลน และกิ้งก่า สามสิบเอ็ด บรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดินเหล่านี้เป็นมลทินสำหรับเจ้า คนที่แตะต้องเมื่อมันตายแล้ว คนนั้นจะเป็นมลทินไปถึงเวลาเย็น สามสิบสอง และเมื่อมันตายตกทับสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นมลทิน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไม้ หรือเสื้อผ้า หรือหนังสัตว์ หรือกระสอบ หรือภาชนะใดๆ ที่ใช้เพื่อประโยชน์อย่างใด จะต้องแช่น้ำ และจะเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น หลังจากนั้นก็นับว่าสะอาดได้ สามสิบสาม และถ้ามันตกลงไปในภาชนะดิน สิ่งที่อยู่ในภาชนะนั้นจะเป็นมลทิน จงทุบภาชนะนั้นเสีย สามสิบสี่ อาหารที่เคยนับว่าสะอาด แต่ถูกน้ำจากภาชนะนั้น ก็เป็นมลทิน และน้ำดื่มทั้งสิ้นจากภาชนะอย่างนี้จะเป็นมลทิน สามสิบห้า ถ้าส่วนของซากสัตว์ตกใส่สิ่งใดๆ สิ่งนั้นๆ ก็เป็นมลทิน ไม่ว่าจะเป็นเตาอบหรือฐานเตา ต้องทุบเสีย สิ่งเหล่านี้เป็นมลทิน และเป็นของที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า สามสิบหก อย่างไรก็ตาม น้ำพุหรือน้ำในแอ่งเก็บน้ำเป็นของสะอาด แต่สิ่งใดที่แตะต้องซากสัตว์ที่ตกในน้ำนั้นจะเป็นมลทิน สามสิบเจ็ด ถ้าส่วนใดของซากสัตว์ตกใส่เมล็ดพืชที่ใช้หว่าน เมล็ดพืชนั้นนับว่าสะอาด สามสิบแปด ถ้าเทน้ำใส่เมล็ดพืชนั้น แล้วซากสัตว์ส่วนใดตกใส่เมล็ดพืชนั้น ก็เป็นมลทินสำหรับเจ้า สามสิบเก้า ถ้าสัตว์ซึ่งเจ้ารับประทานได้นั้นตายเอง คนที่แตะต้องซากสัตว์นั้นจะเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น สี่สิบ และคนที่รับประทานซากนั้นจะต้องซักเสื้อผ้าของเขาเสีย และเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น คนที่แบกซากนั้นไปก็ต้องซักเสื้อผ้าของตน และเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น สี่สิบเอ็ด บรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดินเป็นสิ่งพึงรังเกียจ ห้ามรับประทาน สี่สิบสอง สัตว์ชนิดใดๆ ที่เลื้อยไปด้วยท้อง หรือที่เดินสี่ขา หรือที่มีหลายขาคือ บรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดิน ห้ามเจ้ารับประทาน เพราะเป็นสิ่งพึงรังเกียจสำหรับเจ้า เนื้อหา เหตุผลหลักที่ผู้คนกินอาหารก็เพื่อให้มีสุขภาพดีและมีกำลังที่จะทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ นั่นหมายความว่าอาหารใดๆ ที่บุคคลกินเข้าไปแล้วทำให้ชีวิตอ่อนแอหรือสั้นลงนั้นไม่ดีต่อผู้คน ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ พระเจ้าได้ให้คำแนะนำแก่ชาวอิสราเอลว่าควรกินอะไรและไม่ควรกินอะไร นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้ค้นพบว่าอาหารที่พระเจ้าอนุญาตให้พวกเขากินนั้นดีต่อสุขภาพของเรา ในขณะที่อาหารที่พระองค์ตรัสว่าไม่ควรกินนั้นไม่ดีต่อสุขภาพของเรา ผมเชื่อว่าสิ่งนี้มีส่วนทำให้พวกเขามีพละกำลังและความเข้มแข็งที่ไม่ธรรมดาในถิ่นทุนกันดาร สดุดี สดุดี บทที่หนึ่งร้อยห้าข้อที่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด แล้วพระองค์ทรงนำอิสราเอลออกไป พร้อมกับเงินและทองคำ และไม่มีสักคนหนึ่งในเผ่าของพระองค์สะดุด พระเจ้าทรงห่วงใยสุขภาพของท่าน พระองค์ไม่ต้องการให้ท่านป่วยตลอดเวลา เพราะความเจ็บป่วยไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ อย่ากินอาหารขยะที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของท่าน แล้วรีบไปหาพระเจ้าเพื่อขอการรักษาเมื่อรายงานของแพทย์ออกมา ท่านควรถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยร่างกายของท่านโดยกินเฉพาะอาหารที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดี ทุกวันนี้ พืชผลจำนวนมากปลูกและถนอมอาหารด้วยสารเคมี นี่คือเหตุผลที่ท่านควรมีสวนของท่านเองและปลูกอาหารบางส่วนของท่านเอง หากท่านมีโอกาสทำเช่นนั้น เมื่อผู้คนติดโรค พวกเขาแทบจะไม่สามารถสืบย้อนไปถึงอาหารที่กินได้ อย่างไรก็ตาม อาหารบางอย่างที่พวกเขากินเป็นฆาตกรเงียบ อาหารเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญ แต่ก็สามารถทำให้ผู้คนอ่อนแอทั้งทางจิตวิญญาณและร่างกายได้เช่นกัน เมื่อท่านเห็นคนที่อ้วนเพราะกินอะไรก็ได้ ที่พวกเขาชอบเมื่อไหร่ก็ได้ ท่านจะสังเกตเห็นว่าพวกเขามักจะอ่อนแอ หากท่านสังเกตว่าการลุกจากที่นั่งใช้เวลานานกว่าปกติและต้องใช้ความพยายามมากกว่าที่ควร ท่านควรตรวจสอบอาหารที่ท่านกิน นอกจากจะตรวจสอบสิ่งที่ท่านกินแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบเวลาที่ท่านกินด้วย ท่านไม่สามารถกินอาหารหนักๆในตอนดึกและคาดหวังว่าจะตื่นขึ้นกลางดึกเพื่ออธิษฐาน ผู้ที่กินเพื่อความแข็งแรงไม่ได้กินอะไรก็ได้ แต่กินสิ่งที่จะทำให้พวกเขาแข็งแรง ผลไม้และผักจะช่วยให้ท่านมีความแข็งแรง ดังนั้นท่านควรกินให้มาก นอกจากนี้ หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินไป เพราะน้ำตาลมากเกินไปก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆ ท่านที่รัก พระเจ้าต้องการให้ท่านมีความสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อที่ท่านจะสามารถแสดงความรุ่งโรจน์ของพระองค์บนโลก และเติมเต็มความก้าวหน้าของท่านในพระองค์ ถวายเกียรติพระองค์ด้วยร่างกายของท่าน กินอาหารให้ถูกต้อง ประเด็นสำคัญ จงระลึกไว้ว่าท่านจะกินอะไร เมื่อไหร่ และอย่างไร